بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านพี่น้องที่ อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย พึงทราบเถิดว่าการอีมานนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการพูดออกมาว่าฉันอีมานต่ออัลลอฮ์แล้ว และหวังที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกระดับขั้น ถ้าหากว่าเขาคนนั้น ไม่ได้อีมานออกมาด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ และไม่ได้มีการปฏิบัติ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ สั่งใช้และทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้าม ฉะนั้น คนคนหนึ่งที่เขาจะเรียกว่าเขาได้อีมานต่ออัลลอฮ์ การกระทำ จะเป็นตัวชี้วัด ว่าเขาคนนั้นได้อีมานต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจัง ฉะนั้นท่านอิหม่ามฮัสซันบัศรีบอกว่า อันนันอีมาน ไลซะบิตตะฮัลลีวะลาบิตตะมันนี การอีมานนั้น การศรัทธานั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกล่าวออกมาด้วยกับลิ้นของเขา หรือความหวังความปรารถนาอย่างเดียว แต่มันเกิดขึ้นในจิตใจของคนคนหนึ่งพร้อมกับการปฏิบัติในสิ่งนั้น ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ในดุนยานี้ โลกใบนี้ที่เราอยู่ เราทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า เป็นโลกที่เราจะต้อง เดินทางต่อไป เป็นดุนยาเป็นโลกที่เราจะต้อง มาอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อถึงวันเวลา ตามที่อัลลอฮ์ได้กำหนด เราก็จะต้องทิ้งทุกอย่าง ในสิ่งที่เราหามา มนุษย์ เราทุกคนในแรกเกิด เรามาโดยที่เราไม่มีอะไรมาเลย และมนุษย์ทุกคน ก็พยายามแสวงหาทุกอย่าง ในดุนยาเพื่อชีวิตของเขา และเมื่อเขาไป เขาก็ทิ้งทุกอย่าง แต่สุดท้าย เราก็จะถูกสอบสวนทุกอย่างที่เราได้ปฏิบัติเอาไว้ โลกใบนี้ เต็มไปด้วยบททดสอบ และในบททดสอบนั้น ก็เต็มไปด้วยกับความสุขสำหรับผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ในเมื่อว่าเรารู้แล้วว่า โลกที่เราอยู่ ดุนยาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างให้กับพวกเรานั้น เพื่อเป็นสถานที่ ในการประกอบคุณงามความดีและอดทนอดทนต่อสู้เพื่อที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนว่า เราทุกคนนั้น จะต้องยืนหยัดต่อสู้ กับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ มนุษย์ทุกคนนั้น ไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากบททดสอบของอัลลอฮ์ได้ บางคนอัลลอฮ์ทดสอบให้เขามีแต่ความสุข มีทรัพย์สินเงินทอง มีลูกหลานมากมาย บางคนอัลลอฮ์ทดสอบให้เขามีแต่ความทุกข์ ความยากลำบาก แต่พี่น้องเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครที่จะรอดพ้นจากบททดสอบของอัลลอฮ์ได้ คนกลุ่มแรกที่จะรอดพ้นถ้าเราคิดว่าเราจะไม่โดนทดสอบจากอัลลอฮ์คือบรรดานบีทั้งหลาย แต่แล้วเราลองย้อนกลับไปดูว่าบรรดานบี คนสมัยก่อนและคนดีๆทั้งหลายพวกเขาเหล่านั้นก็เจอกับบททดสอบที่มันหนักหน่วงมากกว่า เราทุกวันนี้อีกหลายเท่า ฉะนั้นแล้ว เราจะรับมือกับบททดสอบอย่างไร ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาเป็นมุสลิมคนหนึ่งที่เชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด แต่แล้ววันหนึ่งเวลาบททดสอบเกิดขึ้น เราจะรับมือกับมันอย่างไรและเราจะแยกได้อย่างไรว่า สิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้เกิดขึ้นกับเรานั้นเป็นบทลงโทษหรือเป็นบททดสอบ มีอยู่สองประการท่านพี่น้องครับ ประการที่หนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นในชุมชนของเราพี่น้องของเราเครือญาติของเรา หรือไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาที่พี่น้องได้ดูข่าว พี่น้องของเราในจังหวัดนราธิวาส เป็นบททดสอบอันใหญ่หลวง ฉะนั้นเราจะต้องแยกแยะอย่างไรว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ในการกำหนดของอัลลอฮ์นั้นเป็นการลงโทษหรือเป็นบททดสอบเป็นภัยบาลอ ประการที่หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยมันมาจากสาเหตุของการกระทำความผิด การกระทำชั่วอย่างมากมาย และการกระทำความชั่วที่มันแพร่หลายอยู่ในสังคมในชุมชน จนกระทั่งนำมาซึ่งบทลงโทษที่เกิดขึ้น หากว่าบทลงโทษนั้นเกิดขึ้นกับชุมชนหรือว่าหากว่าบทลงโทษนั้นเกิดขึ้นกับตัวเราเอง อันเนื่องมาจากการที่เรานั้น ได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย แล้วบทลงโทษมันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีแง่คิดสองอย่าง อัลลอฮ์ต้องการเตือนสติ อัลลอฮ์ต้องการที่จะหยุดยั้งความชั่วนั้นให้เรากลับมาสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการอภัยโทษโดยการขอลุแก่โทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการลงโทษเพื่อต้องการที่จะให้คนคนหนึ่งนั้น ได้สำนึกในสิ่งที่เขาทำลงไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมาอัศาบะกุมมินมุซีบะฮ์ฟะบิมากัซบัตไอดีกุม สิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่มันประสบกับพวกท่านทั้งหลายนั้นที่เป็นมุซีบะห์เป็นบททดสอบนั้น มันเกิดมาจากน้ำมือของพวกท่าน วะยะฟูอันกะซีรและมากมายเหลือเกินที่อัลลอฮ์นั้นไม่เอาโทษพวกท่าน อัลลอฮ์ได้อภัยโทษสิ่งมากมายที่พวกท่านได้กระทำบาปก่อนหน้านี้แต่อัลลอฮ์ไม่ลงโทษ อัลลอฮ์มีความเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ แต่สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นท่านพี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการที่จะเตือนสติ บรรดาผู้ศรัทธาของพระองค์ หยุดยั้งความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น และจะลบล้างความผิดของเขา อันเนื่องมาจากว่าเขาเหล่านั้นได้สำนึกจากสิ่งที่เขาได้กระทำเอาไว้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนแก่เราบอกว่า อิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิลค็อยรออัจญะละละฮุลอุกูบะฟิดดุนยา เมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์ที่จะให้บ่าวคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ให้เขาได้รับความดี ในดุนยานี้ในโลกใบนี้พี่น้องครับ อัลลอฮ์จะรีบเร่งการลงโทษให้เกิดขึ้นแก่เขาในชีวิตดุนยา อัลลอฮ์จะรีบการลงโทษให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา วะอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิชชัรอัมซะกะอันฮุบิซัมบีฮัตตายุวาฟียบิฮิยอมัลกิยามะห์ แต่เมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์ที่จะให้เกิดความชั่วร้ายกับบ่าวคนหนึ่ง อัลลอฮ์จะไม่รีบลงโทษแก่เขาแต่อัลลอฮ์จะเก็บการลงโทษนั้นเอาไปลงโทษในวันกิยามะห์ ฉะนั้นเราอย่าคิดว่าบทลงโทษที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแก่เราว่า เมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เราได้รับความดีในดุนยานี้ อัลลอฮ์จะลงโทษ เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้ รับความดีงามมากมายในวันกิยามะห์ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ถูกลงโทษเลย อันเนื่องมาจากเราก็ทำผิดอยู่ทุกวัน พี่น้องอย่าคิดว่าอัลลอฮ์เมตตาเราแต่อัลลอฮ์จะเอาสิ่งที่เราทำในวันนี้ ไปลงโทษเราในวันกิยามะห์ซึ่งมันหนักกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า ท่านพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ฉะนั้น ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้แยกแยะ ว่าหนึ่งสิ่งที่เป็นบทลงโทษนั้น เกิดขึ้นมาจากความผิด เกิดขึ้นมาจาก การกระทำที่เราได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการที่สอง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดบททดสอบ เพื่อต้องการที่จะ ยกระดับขั้นบรรดาผู้ศรัทธา คนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยกระทำความชั่ว คนคนหนึ่งที่เขามีชีวิตใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่แล้ว อัลลอฮ์ก็ให้เกิดบททดสอบแก่เขา แต่สิ่งเหล่านั้น เป็นการยกเกียรติเป็นการให้เกียรติเป็นการยกระดับขั้นให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายไม่ใช่การลงโทษ วันนี้เรารู้ตัวเองดีพี่น้องครับว่าเราโดนทดสอบแบบไหน โดนอะไรมาและเราทำอะไรไว้ พี่น้องสามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองได้ว่าวันนี้ที่เราถูกทดสอบนั้น เราถูกทดสอบเพราะอะไร มันเกิดมาจากเหตุการณ์อะไรที่เราเคยทำเอาไว้ บางคนอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ เวลาอัลลอฮ์ทดสอบแล้วเขาคิดได้ว่าเขาได้กระทำผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนคิดไม่ได้ เวลาเจอบททดสอบ ฉันก็ละหมาดฉันก็บวชฉันก็บริจาคทำไมมันเกิดขึ้นกับฉันทำไมอัลลอฮ์ยังทดสอบฉัน ขอให้พี่น้องคิดว่าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้กระทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ สิ่งนั้นเป็นการมอบความดีให้กับบรรดาผู้ศรัทธาอัลลอฮ์จะยกเกียรตินบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับประกันว่าจะไม่มีไม่มีบาปแต่อัลลอฮ์ก็ยังทดสอบท่านนบีหนักหน่วง ช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ ท่านนบีหนักหน่วงที่สุดในการถูกทดสอบนบีเจ็บปวดมากที่สุดนบีเป็นลมถึงสามครั้ง ท่านหญิงไอชาต้องเอาน้ำมาเติมให้ท่านนบีถึงเจ็ดถัง ความ เหน็ดเหนื่อยความเจ็บปวดนบีบอกว่า เส้นเลือดของฉันนั้นเหมือนกับถูกตัดขาด ความเจ็บปวดที่มันทรมาน แต่ความเจ็บปวดของท่านนบีนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะยกเกียรติท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะฮ์ ไม่ใช่บทลงโทษ ฉะนั้นวันนี้ท่านพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลาย ก็ให้เราทั้งหลายได้แยกแยะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและบททดสอบต่างๆมากมายในปัจจุบันนี้นั้น มันเกิดขึ้นมาจากอะไร มาจากสาเหตุอะไร แต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่เราสามารถที่จะอดทน และรับมือกับบททดสอบที่เกิดขึ้นคือการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ต้องการที่จะเตือนสติเรา อัลลอฮ์ต้องการที่จะบอกเราว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ให้พวกท่านทั้งหลายนั้นได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยกับการอภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เมื่อใดก็ตามที่บททดสอบนั้นมันเกิดขึ้นกับคนที่ปฏิเสธ คนที่ไม่ใช่ผู้ศรัทธาไม่ใช่มุสลิม ก็มีมากมาย ตรงนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยเตือนสติตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ควรที่จะกระทำ เกิดขึ้นกับคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่มีภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อต้องการที่จะเตือนสติมุสลิมและบรรดาผู้ศรัทธาว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้น มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ชอบ ฉะนั้นท่านพี่น้องครับท่านอิบนุอับบาสบอกว่า ภัยบาลาจะไม่เกิด นะครับก็เรียกว่าภัยบาลาจะไม่ถูก ยกขึ้นจนกว่าเขาเหล่านั้นจะเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ นะครับและ บาลานั้นจะไม่ลงมาเว้นแต่ว่าการลงมาของบาลานั้นเกิดขึ้นมาจากความผิดของมนุษย์ สองประการนะครับ อิบนุอับบาสได้บอกว่า บาลาจะไม่ลงมาถ้าไม่มีความผิด และบาลาก็จะไม่ถูกยกขึ้น จนกว่าจะมีการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นแล้ว ท่านพี่น้องครับ สิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องรับมือ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น คือความอดทน และผู้ที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า มาอัซาวะมินมุซีบะอิลลาบิอิซนิลลาห์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นกับด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์วะมัยยุมินบิลลาฮิยะฮดิกัลบะ และคนที่เชื่อมั่นศรัทธาต่ออัลลอฮ์พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับทางนำหัวใจที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ มีนักอธิบายกุรอานคนหนึ่งได้บอกว่าไอ้คำว่าใครที่อีมานต่ออัลลอฮ์ และอัลลอฮ์จะให้หัวใจของเขาได้รับทางนำนั้นหมายถึง การที่บุคคลคนหนึ่งนั้นเมื่อเขาเจอบททดสอบ แล้วเขาก็น้อมรับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นมาจากอัลลอฮ์และมีความพึงพอใจ น้อมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์และมีความพึงพอใจไม่ที่โพทีพาย ไม่แสดงคำพูดที่ ไม่ให้เกียรติต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ ท่านอุบาดะห์บินซอมิต ได้บอกว่า โอ้ลูกเอ๋ยอินนะกะลันตัจิดะตออันฮะกีกะตินอีมานฮัตตาตะละมะอันนะมาอัศาบะกะลัมยะกุลลิยุคติอะกะวะมาอัคตะอะกะลัมยะกุลลิยุซีบะกะโอ้ลูกเอ๋ย เจ้านั้นจะยังไม่ได้ลิ้มรสชาติของการอีมานการศรัทธาที่แท้จริง จนกว่าเจ้านั้นจะต้องเชื่อจะต้องรู้ว่า สิ่งใดก็ตามที่มันมาประสบมันก็จะไม่ผิดพลาด และสิ่งใดก็ตามที่มันผิดพลาด มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเจ้า ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์กำหนดแล้ว มันก็ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่สิ่งใดก็ตามที่มันไม่เกิดขึ้น สิ่งนั้นอัลลอฮ์จะไม่ให้เกิดขึ้นกับคนคนนั้น ฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านชุเราะห์บินกอดี รอฮิมะฮุลลอฮ์ บอกว่าเวลาเราเจอบททดสอบ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตทรัพย์สินเงินทองลูกหลาน ให้เรานึกถึงสี่ประการ ไม่ว่าใครผู้ใดก็แล้วแต่ท่านพี่น้องครับ เราทุกคนล้วนแล้วแต่มีบททดสอบที่มันแตกต่างกันออกไป แต่ท่านชูเรียบอกว่า อยากให้ท่านพี่น้องนั้นได้ลำลึกถึงสี่ประการเมื่อใครก็แล้วแต่ที่เจอบททดสอบ หนึ่ง ให้เขานั้นขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ว่าสิ่งที่เขาเจอนั้น ยังน้อยกว่าคนที่อื่นที่เขาเจอ เวลาเราเจอบททดสอบเรื่องการสูญเสีย ในเรื่องของสุขภาพ หรือทรัพย์สิน ก็อย่างน้อยเรายังมีชีวิตอยู่ พี่น้อง ที่โดนบททดสอบในจังหวัดนราธิวาส บ้านแทบจะไม่มีอยู่ บางคนสูญเสีย ทั้งครอบครัวเหลือแค่เพียงคนเดียว วันนี้เราโดนเรามีหนี้สินอัลฮัมดุลิลละห์ เรามีวันนี้เราสุขภาพเราป่วยก็อัลฮัมดุลิลละห์อย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิต แต่ยังมีอีกบางคนอีกหลายคนที่เขาไม่สามารถที่จะเดินได้ ยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอาหารจะกิน ฉะนั้น ประการแรกเลยอยากให้เราได้นึกถึงว่าอย่างน้อยอัลลอฮ์ก็ไม่ทดสอบเราหนักไปกว่านี้ มันเยอะไปกว่านี้ให้เรานึกถึงคนที่อัลลอฮ์ทดสอบเขาหนักกว่าเราอีกหลายเท่า ประการที่สอง เมื่อเราเจอบททดสอบแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์นั้นได้ประทานความอดทนให้กับเรา ยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่อดทน ตีโพยตีพาย ด่าทออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมคนนั้นไม่โดน ให้เรามีความอดทนขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองประการที่สาม ให้รู้จัก ในการกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเพื่อหวังรางวัลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบไม่สบายใจเรื่องอะไร คำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ว่าสิ่งเหล่านี้ นะครับเราอยู่เพื่ออัลลอฮ์ เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น นะครับ และจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ประการสุดท้าย ว่าอัลลอฮ์ไม่ทดสอบเราในเรื่องของศาสนา อัลลอฮ์อาจจะทดสอบเราเรื่องต่างๆในการดำเนินชีวิตในดุนยา แต่อัลลอฮ์ไม่ทดสอบเราในเรื่องศาสนา เมื่อใดก็ตามที่เราถูกทดสอบเรื่องศาสนา เราไม่รู้จักอัลลอฮ์เราไม่รู้จักนบี เราไม่รู้จักแนวทางที่ถูกต้องที่ท่านนบีทำเอาไว้นี่เป็นเรื่องที่หนักมาก หนักยิ่งกว่าถูกทดสอบเรื่องทรัพย์สินหนักยิ่งกว่าเรื่องถูกทดสอบเรื่องชีวิต เพราะพี่น้องอย่าลืมว่าเมื่อใดก็ตามที่คนคนหนึ่งถูกทดสอบเรื่องศาสนานั่นหมายความว่าชีวิตของเขาพังหมด ยิ่งกว่าทรัพย์สินยิ่งกว่าบ้านเรือนที่เราไม่มีอยู่ เพราะเมื่อใดก็ตามที่คนคนหนึ่งถูกล่อลวงจากชัยฏอน ให้เขาลืมคำว่าอีมานต่ออัลลอฮ์ ไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์เนี่ยเป็นเรื่องที่หนักใหญ่หลวงมาก ฉะนั้นวันนี้เราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นไม่ได้ทดสอบเราในเรื่องของศาสนา มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านพี่น้องครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้กล่าวกับท่านซะฮล ว่ามีโจรเข้ามาในบ้านและขโมยของมีค่าออกไป และผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอะไรครับ ไอ้โจรเนี่ยมันขโมยของที่มีค่าแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ชัยฏอนมันเข้ามาในหัวใจของฉันแล้วมันขโมยคำว่าอีมานของฉันที่มีต่ออัลลอฮ์ออกไปเนี่ยชีวิตของฉันพังหมด วันนี้เราต้องปกป้องตัวเองหัวใจของตัวเองไม่ให้ชัยฏอนเข้ามาทำลายอีมานของเรา จะเอาอะไรไปก็เอาไป แต่ถ้าชัยฏอนเข้ามาทำลายอีมานของเราระหว่างเรากับอัลลอฮ์นั่นคือชีวิตของพี่น้องพังทุกอย่าง บททดสอบที่เราเจอ คำสั่งที่อัลลอฮ์ใช้ คำสั่งที่อัลลอฮ์ห้าม เราก็จะไม่สนใจ นี่คือสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดฉะนั้นท่านพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ขอให้เราทั้งหลายนั้น ได้รู้จักที่จะรับมือกับบททดสอบที่จะเกิดขึ้นใน ในชีวิตดุนยาของเรามันต้องเกิดแน่นอน มันจะเกิดตามสภาพความศรัทธาของเรา ท่านพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ให้เรานึกถึงว่าดุนยานี้เป็นทางผ่านที่เราจะต้องไปอีกโลกหนึ่งที่เราจะต้องพบเจอ และดุนยานี้ เปรียบเสมือนกับปีกแมลงวันปีกยุงตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวปลอบใจกับบรรดาผู้ศรัทธา ใครก็แล้วแต่ที่สูญเสียลูกที่รักของเขาไป เราทุกคนมีความรักกับลูกหลานเราโดยเฉพาะลูกของเราเป็นหัวแก้วหัวแหวน แต่เมื่อใดก็ตามท่านพี่น้องครับถ้าคนคนหนึ่งรู้จักที่จะอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเขาจะได้ผลบุญอย่างมากมาย ท่านท่านอบูมูซาอัชชารีได้บอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อบ่าวคนหนึ่งเสียชีวิต บ่าวผู้ศรัทธา เมื่อลูกของเขาเนี่ย เสียชีวิต กอลัลลอฮุลิลมะลาอิกะฮ์ อัลลอฮ์ก็จะดำรัสแก่บรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์บอกว่า พวกเจ้า ได้เก็บวิญญาณลูกของบ่าวของฉันใช่ไหม อัลลอฮ์ถามมาลาอิกะฮ์เลย นะครับมาลาอิกะฮ์เนี่ยจะมีบริวารของมาลาอิกะฮ์มุตมาลาอิกะฮ์มุตเนี่ยเป็นผู้กระชากวิญญาณเมื่อกระชากวิญญาณแล้วเนี่ยก็จะมีสหายของมาลาอิกะฮ์มุตที่จะคอยรับวิญญาณ นะครับใครที่เป็นชาวสวรรค์ก็จะเอากาฟันมาจากสวรรค์ใครที่เป็นชาวนรกก็จะเอากาฟันมาจากนรก เพื่อไปห่อหุ้มเอาไว้ อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ดำรัสแก่บรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่า เจ้าเนี่ยได้เก็บวิญญาณบ่าวลูกของบ่าวผู้ศรัทธาของฉันใช่ไหม มาลาอิกะฮ์ก็บอกว่านะอามใช่ และอัลลอฮ์ก็ถามอีกว่า พวกเจ้าเนี่ย ได้เก็บวิญญาณ ลูกซึ่งเป็นหัวแก้วหัวแหวนของบ่าวของฉันเป็นที่รักของเขาใช่ไหม มาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าใช่ และอัลลอฮ์ก็ถามต่ออีกว่า ในตอนที่เก็บวิญญาณลูกของผู้ศรัทธาคนนั้นแล้วเนี่ย บ่าวคนนั้นเนี่ยคนเป็นพ่อเนี่ยมีความรู้สึก อย่างไรกับเหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้น มาลาอิกะฮ์ก็บอกว่า ฮามิดะกะวัสตัรญะ บ่าวคนนั้นคนเป็นพ่อเนี่ย สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ และกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน หวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่ออัลลอฮ์ได้ยินดำรัสได้ยินคำพูดของมาลาอิกะฮ์แบบนี้ อัลลอฮ์ก็บอกว่า จงสร้างบ้านหลังหนึ่ง ให้กับบ่าวของฉัน ในสวนสวรรค์บ้านหลังนั้นเรียกว่าบัยตุลฮัมดี เป็นบ้านแห่งการสรรเสริญ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ นี่คือบ่าวที่เขารับมือกับบททดสอบเขาสูญเสียลูกที่รัก แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราสูญเสียใครคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ในครอบครัวของเรา และเราสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ไม่ทีโพยทีพาย ไม่ต่อว่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้อมรับ และถ้อยคำที่เราเปล่งออกมาคืออินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน อัลลอฮ์จะสร้างบ้านให้กับพวกเราในสวนสวรรค์หลังหนึ่ง บัยตุลฮัมบ้านแห่งการสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องที่มีเกียรติที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอีมาน ขอให้เราทั้งหลายนั้น ได้ เชื่อมั่นและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเชื่อมั่นต่อกฎกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นเราอย่าได้พูดว่าทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนั้นทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีสอนเอาไว้ให้เรากล่าวว่ากอดรุลลอฮ์วะมาชาฟะอัน กอดรุลลอฮ์มาชาฟะอัน นี่มันเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ และเมื่ออัลลอฮ์ประสงค์มันก็จะเกิดขึ้นตามที่พระองค์ทรงประสงค์ฉะนั้นแล้วดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรา นะครับอย่างน้อยก็เป็นบทดุอาที่ให้เรานั้นได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับเมื่อเราสูญเสียอะไรก็แล้วแต่ เหมือนท่านหญิงอุมมุสลามะห์สูญเสียลูกชาย และท่านก็ได้นึกถึงคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่อ่านดุอาบทนี้อัลลอฮ์จะทดแทนให้เขาใหม่ อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอัลลอฮุมะจุรนีฟีมุซีบะตี วะคลุฟลีค็อยรอมมินฮานะครับเป็นการ บอกดุอาขอต่ออัลลอฮ์ นะครับ ว่าโอ้อัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้รางวัลในสิ่งที่เป็นบททดสอบที่เกิดขึ้นกับฉัน นะครับแล้วก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดแทน สิ่งที่มันหายไปเนี่ยให้มันดีกว่านี้ พี่น้องเชื่อไหมว่าเมื่อท่านหญิงอุมมุสลามะห์ได้อ่านดุอาบทนี้จากลูกหนึ่งคนที่สูญเสียไปทำให้ท่านหญิงอุมมุสลามะห์นั้นมีลูกอีกเก้าคน และแต่ละคนนั้นสามารถท่องจำอัลกุรอานได้ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ท่านหญิงอุมมุสลามะห์เชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านนบีสอน ฉะนั้นท่านพี่น้องก็อ่านดุอาบทนี้และเชื่อมั่นต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเรานั้น มันเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ทดสอบเรา และให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความดีในบททดสอบนี้และขอให้อัลเลาะห์ทดแทนสิ่งต่างๆที่มันสูญเสียไปให้มันดีกว่านี้นะครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านพี่น้องทั้งหลายนั้นได้มีความอดทนอดกลั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ต้องการเตือนสติเราเพื่อที่จะให้เรานั้นนึกถึงอัลเลาะห์อัลเลาะห์ต้องการที่จะเตือนสติเราเพื่อต้องการที่จะให้เราเหล่านั้น ได้รับเกียรติจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา